ป๊าป๊าหนูเอากับข้าวมาฝาก
<laughs> อ๋อกับข้าวมาฝากป้าเหรอครับอ๋อ หนูเพิ่งตื่นหรือเปล่าลูก
ใช่นอนอยู่บนรถครับ
เพิ่งตื่นเหรอครับ ง่วงนอนเหรอลูกหนูอยากนอนต่อไหม อยากนอนต่อไหมลูก เหนื่อยเหรอลูกวันนี้งานคริสต์มาสหนูใช่ไหมหนูก็เลยเหนื่อยใช่ไหมครับ งั้นหนูนั่งรอที่โซฟาไหมหรือว่าจะนั่งกับป๊าป๊า โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าดูซิไหนปิงเอาอะไรมาฝาก
อันนี้ก็กับข้าวของพ่อเว
อ๋อ ป๊า พ่อเวกลัวป๊าป๊าไม่กินข้าว
ถ้าไม่เอามาส่งก็
ก็ไม่กิน
ไม่น่าจะไม่กินเลย ก็ต้องเอามาส่ง
<laughs> แล้วถ้าสมมติอยากให้กินนะต้องเอาแบบนี้มาฝากนี่
ใช่
อันนี้หน่อไม้ของแม่นั่นนี่
หนอโจดมีใครรู้จักว่าหนอโจดหรือเปล่าครับ
อันหน่อโจด หน่อโจดอันนี้
ปลาทู
ปิ้งปลาทูปิ้งปลาทูเหรอมีอะไรอีกคะอุ้ยน่ากิน
ใช่
มีใบตองด้วย
อันนี้ส้มผัก
ส้มผักอันนี้แม่เอามาฝากด้วยนะครับ ส้มผัก
ก็หมูแดดเดียว
ทุกคน อันนี้ขาดไม่ได้แล้วล่าสุดนะ แม่พ่อเอมาแม่กับพ่อมา แล้วแม่เพิ่งได้กินฝีมือแม่ครั้งแรกแม่ของพ่อเวเพิ่งได้กินฝีมือของแม่นางคือแม่ของป๊าเป็นครั้งแรกแม่ว่าจังไง
ใช่ บอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวจะไปทำตาม
แม่บอกว่าอร่อยมาก
แล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปทำขายด้วยเพราะอร่อยจริง
อร่อยอร่อยมาก
ๆมีอันนี้ด้วยตำขนมจีน
ตำข้าวปุ้น
อันนี้เขาตำยังไงนะ
อันนี้ฝีมือพ่อเวนะครับ
ใช่
เรากินใส่จานไหมกินใส่กล่อง
ใส่กล่องก็ได้ค่ะ
เนาะจะได้ไม่ต้องล้างจาน
จะได้เก็บง่ายๆ อันนี้ก็ข้าวเหนียวใหม่ อาจจะอุ่นนิดนึง
ช่วงนี้เนี่ยต้องรีบกินข้าวช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลา ไลฟ์สดเลยทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้ ขายนีออนแล้วขายดีมากเลยนะเซ็ตไวอะเซ็ตหลาวไว <laughs> เขาไม่ให้พูด เป็นสบู่กับโลชั่น ยิ่งเราเปิดรูปไอ้นี่เนาะตัวเองเนาะ
ใช่
เราเปิดรูปกุ้งอ่ะเมื่อก่อนกุ้งตัวเข้มๆใช่ไหมแต่ตอนนี้ดูกุ้งปัจจุบันแล้วดูปังขึ้นสว่างขึ้น แล้วเราจัดโปรโมชั่นด้วยนะปกติเซตหนึ่ง 1,250 ตอนนี้ให้ช่วงเป็นของขวัญปีใหม่เหลือ259 บาทได้สบู่ด้วยได้โลชั่นด้วยนะครับได้สบู่ด้วยได้โลชั่นด้วย เหลือ259 บาทรีบซื้อนะตอนนี้ส่งกันไม่หวาดไม่ไหวเลยครับปังมากเลย ส่วนใครอยากได้เซรั่มผิวหน้าเราลองใช้กันแล้วทุกคน สุดๆมาตัวเองมา สุดๆเลยมากินข้าววันที่นี่เฮ้า โต๊ะนี้เป็นทั้งโต๊ะทำงาน และโต๊ะกินข้าว
นี่ต้องมากินประกบเลย
แต่เซ็ตผิวกายต้องซื้อแต่เซ็ตผิวหน้ารอหน่อยนิดนึงนะทุกคนนะ รอนิดนึงแต่สำหรับคนที่แบบ อยากจ่อยเหมือนกุ้ง ปึ๊บเนี่ย40 โลแล้วกุ้งหายไปเนาะรออีกประมาณปลายเดือนนี้น่าจะได้นะครับ
ครับ
นัว
ต้องกินกับหนอโจดด้วย บางพื้นที่ก็ไม่รู้จักว่าหนอโจดคืออะไรนะคะ
เอาจบคืออะไร
หนอโจดก็คือ หน่อไม้ชนิดหนึ่ง เขาก็ไม่รู้
นอโจดก็คือนอใหม่ ที่มันเกิดขึ้นเป็นแหนงตามป่า
อืม
เขาเรียกหนอโจด อันนี้หมูแดดเดียวของแม่ แม่ส่งมาให้ทุกเดือนแม่จะส่งมาทีหนึ่งแบบ แม่ตั้งใจว่าให้เรากินเป็นเดือน สรุป
ได้ที่หนึ่ง
<laughs> หมดใน1 อาทิตย์
มันกินเพลินมันอร่อย
อร่อย ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็น
ข้าวเที่ยง
ข้าวเช้า
โอ้
ถ้าตัวเองไม่มาเขาก็ไม่กินเลย
ใช่ไหมล่ะ ต่อไป
เราต้องไปดูเด็กแพ็คของด้วยช่วงนี้ แพ็คของเยอะไม่รู้แพ็คของทันหรือเปล่า
กุ้งบอกว่าหลังบ้านอ่ะหลังจากที่เราโพสต์คลิปไปแค่ไม่ถึงวัน เกือบ 2,000 บ้านหลังบ้าน
2,000 บาท
ใช่
รอดูนะถ้าเปิดตัวไอเนี่ย
แบบปังมาก
เปิดตัวเซรั่มกับตัวที่กุ้งกินแล้วมันหายไป40 โล
บุมบามนะ
กว่านี้อีก
ข้าวอร่อยมาก
อร่อย เดี๋ยว กินข้าวเสร็จเรียบร้อยทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ต้องไปดูเด็กที่ออฟฟิศเรามีออฟฟิศ2ที่ ที่หนึ่งคือที่นี่ อีกที่หนึ่งก็แถวใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่บอก
อ่ะ
<laughs> ไม่บอกว่าอยู่ไหน
ใช่
<laughs> อันนี้ ทุกคนดูนี่นะ ส้มผักฝีมือแม่ฝีมือย่านางครับ
แซ่บบอก
สมกำลังพอดี ตัวเองน่าจะชอบรสนี้
ใช่ แม่พี่เอเนี่ยเคยสงสัยว่า ทำไมเขากินส้มขนาดนี้เพราะปกติคนจะกินเขียวๆเนาะแม่เคยทำให้ครั้งแรกนะแล้วเวเอาไปตากแดด
ให้มันสม
เห็นมันส้มแม่ก็เลยอ๋อ
ให้มันเปรี้ยว
จังเสียเวน่าจะกินได้แม่ก็เลยเฮ็ดมากิน
เนี่ยหลายคนอาจจะตั้งคำถามทำไมพ่อเวย์แต่งหน้าอย่างนี้ วันนี้งานคริสต์มาสที่โรงเรียนลูก
ใช่ตื่นตั้งแต่ตี 4เลย
แล้วก็ไปด้วยกันเสร็จแล้วก็
ป๊าป๊ามาทำงานก่อน
มาทำงานต่อ
แล้วพ่อก็เลยตามมา นึกว่าเนี่ยป๊าป๊ากินป๊าป๊ากลับมาทำงานต้องยังไม่ได้กินข้าวแน่นอนก็เลยพอกิจกรรมลูกเสร็จกลับบ้านไปเตรียมกับข้าวมาเลย มาถึงเนี่ยก็ต้องนั่งรอเพราะป๊าป๊าก็ถ่ายงานอยู่
แล้วตอนที่ดูคำแพงขึ้นไปแสดงอ่ะภูมิใจมากเลยเห็นลูกร้องเพลงแล้วก็ตบมือแบบโชว์อยู่ข้างบนภูมิใจในห้อง
มันดีใจ
แล้ววันนี้คำแพงใส่เชิ้ตแล้วหล่อเลยเนาะ
เป็นบ่าวคนเลือก
หล่อเลย กินข้าวกันมาเฮ้าเราต้องรีบทานข้าวก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เราจะไปดูที่โกดังเด็กๆส่งของเป็นไงบ้างไม่รู้ใครที่อยากสั่งรีบสั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นราคาโปรโมชั่นที่ให้เป็นช่วงปีใหม่อยู่เหลือ259 บาทปกติเมื่อก่อนเราขาย 1,250 เลยนะไม่เคยลดราคาแล้วก็ เรื่องผลลัพธ์ทุกคนมั่นใจได้อยู่แล้วทำมา 12 ปี นี่ 2 คนนี้แล้วก็ไอ้กุ้งแล้วก็ทุกคนที่เราอยู่ใกล้ๆเราอ่ะใช้นีออนกันหมดสว่างทุกคนผมเกิดมาเข้มมากดำแดงอ่ะผมได้ประมาณนี้ผมภูมิใจแล้วและทั้งหมดนี้คือผลงานของนีออนนี่เกิดมาขาวเหลือง ก็ได้แบบนี้259 บาท ตอนนี้นะเฉพาะตอนนี้นะครับรีบสั่งนะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
ไม่ใช่แค่วัยรุ่นต้องใช้นะ แม่เวก็ใช้เหมือนกันแม่ชอบมาก เพราะว่าสบู่สูตรเนี้ยใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายแม่ว่าไม่ต้องแยกสบู่ต่อไปละ แล้วรอยที่แบบไม่สม่ำเสมอบนหน้าแม่อะไรเงี้ยแม่บอกว่ามันดีขึ้นมาก
ดีขึ้น หน้าแม่เกลี้ยงเลยเอาอย่างนี้ ปกติทุกคนต้องอาบน้ำต้องทาครีมทาโลชั่นอยู่แล้วจะอาบจะทาทั้งทีอ่ะเลือกของดีๆอย่างเงี้ยไปใช้ดีกว่า ให้มันคุ้มค่าเลยเนาะ
ใช่ บอกเลยไม่ผิดหวัง